มหากุศลแห่งศรัทธาร่วมใจสามัคคีบุญใหญ่ประจำปี
บุญของกฐินสุขใจไพลินยิ่งใหญ่
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักสงฆ์กระแหน่โชติการาม หมู่เก้า ตำบลข้อควาย อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสมทบทุนบูรณะฌาปนสถาน เมรุและก่อผนังกันดินสไลด์ลงลำห้วย กำหนดการงานบุญ วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทำขวัญกฐินโดยหมอนิกรศิษย์อาจารย์สนอและหมอเนยกฤติยานีจากจังหวัดอยุธยา
ยกพานกำนนขึ้นเสมอหน้าเอ่ยเสมอหน้าถูกเทียนบูชา ร้องขอชาย
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมมหรสพสมโภชกฐินลิเกคณะแสงสว่างดาวร้าย
นี่วางตัวกองเปิดร้องก่อน ยกมือขึ้นวอนหากราบไหว้
วันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแห่ผ้ากฐินสามัคคีรอบวิหารหลวงพ่อขาว เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีและเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี ประธานกฐินสามัคคีคุณย่าสุพินเวียงหน้าพร้อมลูกหลานชาวบ้านกระแหน่และคณะศรัทธาทั่วสารทิศทุกท่านติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่คุณประทีปสุพรรณโทร ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก แปด ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารออมสินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า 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 เก้า สอง ชื่อบัญชีที่พักสงฆ์กระแหน่โชติการามอย่าลืมมหากุศลครั้งสำคัญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสมทบทุนบูรณะฌาปนสถานเมรุและก่อผนังกันดินสไลด์ลงลำห้วยทอดถวายณที่พักสงฆ์กระแหน่โชติการามหมู่เก้าตำบลข้อควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกัน
กฐินสามัคคีประเพณีไทยดำรง ก่อนลอยกระทงจัดได้ยิ่งใหญ่ไพศาล